สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องโลกสองใบในสวนเดียวกัน เนื้อเรื่องมันก็มีอยู่ว่า มีแม่แล้วก็มีลูกชาย แล้วก็ลูกสะใภ้ ซึ่งครอบครัวนี้แม่ไม่ชอบลูกสะใภ้ ถือว่าแม่ไม่ถูกกับลูกสะใภ้เลยก็ว่าได้ แล้วในระหว่างนั้น ลูกชายกับลูกสะใภ้ชวนกันขึ้นไปนอนบนดาดฟ้า สาเหตุที่ชวนกันขึ้นไปนอนบนดาดฟ้า เพราะว่าลมมันเย็น แล้วก็นอนใกล้กัน แล้วในระหว่างนั้น แม่ของผู้ชายก็เดินมาเห็นพอดี เมื่อเดินมาเห็นเกิดความไม่พอใจ ก็เลยพูดกับลูกชายและลูกสะใภ้ว่าบรรยากาศมันร้อนแบบนี้ จะมานอนเบียดเสียดกันได้ยังไง มันเสียสุขภาพนะ แยกห่างๆนอนไกลๆกันได้แล้ว แล้วในขณะเดียวกันที่บ้านตรงข้ามก็มีแม่ที่แบบรักลูกสะใภ้มาก แล้วก็รักลูกเขยมาก ขึ้นไปนอนบนดาดฟ้าเหมือนกัน แต่นอนห่างกัน แล้วแม่เดินมาเห็นก็บอกกับลูกชายและลูกสะใภ้ว่าบรรยากาศมันเย็นแบบนี้นอนห่างกันทำไม เดี๋ยวมันจะไม่สบายนะ ขยับนอนมาใกล้ๆกันก็ได้ มันไม่มีใครนึกว่าลูกสะใภ้ที่แม่ไม่ชอบจะได้ยินคำนี้ ก็เลยภาวนาในใจว่าถ้าปาฏิหาริย์มีจริงขอให้สวนที่แห่งนี้มันมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันด้วยเถอะ ซึ่งความจริงเรื่องนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าเราอย่าเอามาตรฐานของเราไปตัดสินของคนอื่น เพราะว่าจิตใจเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศก็เปลี่ยนไป ทุกคนสัมผัสความรู้สึกร้อน ความรู้สึกหนาวได้เหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่าจะเผชิญกับมันได้ยังไง เช่น เมื่อแม่ที่เขาแบบมีใจในรักลูกสะใภ้คนนี้ เขาก็อารมณ์ดีกับอีกคนนึงที่แบบแม่ไม่ชอบ เขาก็เกิดอารมณ์เสีย มันไม่มีใครกำหนดได้เลย หรือว่าถ้าเป็นผีเสื้อตัวสีขาว อ้าว บางคนบอกว่าตัวผีเสื้อสีขาวเนี่ยมันสวย เมื่อซึ่งมันก็ใช่ แต่มันก็จะมีอีกคนกลุ่มหนึ่งว่าถ้าผีเสื้อสีดำมันก็สวยเหมือนกัน มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน ในชีวิตประจำวันเราต้องเจอกับผู้คนต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติพี่น้อง เพื่อนรอบงาน จึงหวาดระแวงกัน เมื่อเจอแบบนี้ก็ควรที่จะเรียนรู้รักษาจิตใจให้สงบ แน่ว่าความเห็นของเขาอาจจะมาพัฒนาปรับปรุงตัวเราให้ดีขึ้นก็ได้ สำคัญก็คือต้องมีความมั่นใจในตัวเองอย่างเพียงพอ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า